สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับโจเซฟนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ก็คือทำไมนะครับ Safemoon ถึงเป็นเทรน อันดับหนึ่งติดอยู่ที่ CoinGecko นะครับ นะเป็นเทรนอันดับหนึ่งเลยวันนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ Safemoon ให้ทุกท่านดูว่าเป็นเหรียญมีอนาคตหรือเป็นเหรียญที่ไม่มีอนาคตดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะได้คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมจะเปรียบเทียบระหว่าง นะครับชิบ้ากับ Safemoon ให้ทุกท่านได้เห็น นะว่าทำไม Safemoon ถึงมีเทรนอันดับหนึ่งนะครับและมันมีอนาคตอย่างไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้กับท่านท่านเข้ามาถูกทางแล้วนะครับท่านเข้ามาถูก channel แล้ว channel นี้สอนฟรีไม่มีคำว่าเก็บตังค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สิ่งแรกนะครับ สิ่งที่เราจะไปตรวจดูนะครับนั่นก็คือGoogle นะครับ Google หรือ Safari นะครับหรือจะเป็นGoogle Chrome นะครับแล้วแต่ ท่านก็มา search ตรงนี้นะครับก็คือ coinmarketcap เนี่ยผมขึ้นมาละเห็นไหม coinmarketcap ตึ้มแล้วก็ตึ๊บตรงนี้นะครับมันจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเวลามันเป็นหน้าแบบนี้เราก็พิมพ์คำว่า ค้นหาตรงนี้นะครับนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า safemoon เนี่ย safemoon ตัวนี้นะพิมพ์แบบนี้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็ติ๊กเข้าไปดูนะ นี่อันนี้ก็คือราคาปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันถูกมากนะครับถ้าเราจะอยากจะดูเป็นเงินไทยนะแล้วก็ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้หรือจะเปลี่ยนภาษาไทยก็ได้นะครับตรงนี้นะผมเอาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็หาคำว่าไทยบาทเห็นไหมตรงนี้เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ติ๊ก ตุ้มราคาบาทตอนนี้นะครับไม่ถึงสตางค์เขาเรียกอะไรเนี่ยถูกมากนะครับถูกมาก แล้วเราก็มาดูใน ประวัตินะครับเห็นไหม ราคาเขาขึ้นไปสูงสุดประวัติศาสตร์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ1194นะครับ1194นะฮะ เห็นไหม1194นะครับเราก็มาดูราคาเราก็มาดู บล็อกเชนกันบ้างนะครับ บล็อกของเขาเนี่ย ก็จะเป็นของ BSC Scan นะครับ นั่นก็คือบล็อกเชนของ Binance นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำไม SafeMoon ต้องเป็นอันดับหนึ่งเราติ๊กเข้าไปดูเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือบล็อกเชนของ Binance นะครับ เวลาเราเห็นใช่ไหม เรามาดูนะครับ เราดูค่อยๆดูข้อมูลนะครับ ก็เขาบอกว่านะครับoverview นะครับ มี coinmarketcap นะครับ coinmarketcap Market Cap ไม่ใช่ Coin นะ Market Cap ก็คือ Volume นะครับ Volume การซื้อขายการถือครองนะครับ ตอนนี้ก็ปาไปประมาณ 9,000 ล้านนะครับ 9,230 ล้านนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็ซึ่งมันเปิดมาไม่ถึงกี่เดือนนะ คนซื้อคนถือครองเยอะขนาดนี้นะครับ มาดู supply นะครับ total supply ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ supply มีการ burn ทิ้งนะ มันจะ burn ทิ้งประมาณเกือบ 5% นะครับ เวลาเราโอนเนี่ย มันจะตัด 10% โอนไปนู่นโอนไปนี่ แล้วมันจะหัก 10% ของเราเนี่ยไป burn ทิ้งนะครับ แล้วก็เป็นค่าธรรมเนียมด้วยนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะ จุด peak เนี่ยคำว่า holder นะครับ แปลภาษาไทยก็คือคนที่ถือนะครับ ถือไว้ ยกตัวอย่าง ผมสมัครผมถือผมก็จะเป็น 1 address นะครับ ก็คือ 1 account คนถือครองเนี่ยประมาณ 2 ล้าน user นะครับ และเราจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ระหว่าง 2 ล้าน user แล้วก็เรามาดูซีบ้าว่าคนถือครองเท่าไหร่นะ เราจะรู้ว่าทำไมมันถึงจะขึ้น มันจะมาแบบมามืด มันจะมาแบบฟ้าแลบนะครับ ไม่มีใครรู้นะ ผมก็เลยวิเคราะห์ให้ดู แล้วก็ทำคลิปนี้มาให้ทุกท่านดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้ก็คือ 2 ล้านใช่ไหม แล้วก็การโอน การถ่ายโอนไปโอนมา โอนไปนู่น โอนไปนี่ exchange นั้น exchange นี้ ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านการโอนนะครับ โอนถ่ายไปโอนมาถอนฝากถอนฝากถอนฝากประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ และยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า SafeMoon มันทำอะไร เดี๋ยวจะทำเป็น EP อีก EP หนึ่งนะครับ เพราะว่า EP นี้จะมาเปรียบเทียบระหว่างนะครับ การถือครองแล้วก็ว่าระหว่าง in trend นะ เพราะการถือครองในบล็อกเชนของ Binance เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญอันดับหนึ่งนะครับ ที่มีคนถือครองเยอะที่สุดใน Binance ในบล็อกเชนของ Binance นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นก็คือเอาซีบ้าก็แล้วกันนะครับ ว่ามีคนถือครองมากน้อยเท่าไหร่นะครับนะซีบ้านะ เราก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับซีบ้าเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาละเนี่ยอันนี้นะ ติ๊กไปเลยเนี่ยติ๊กมาปุ๊บมันจะเห็นแบบนี้ใช่ไหมเหมือนเดิม เราก็คลิกมาคำว่าลิงก์ตรงนี้นะครับ เราเห็นไหม อันนี้มัน Explorer มันจะเป็น Ether Scan นะครับ ถ้ามันเป็น blockchain ของ Ethereum นะครับ Ethereum เราติ๊กเข้าไปนะครับนี่ ติ๊กเข้าไปเลย โอเค เราก็จะเห็นเหมือนกัน ต่างแต่ว่ามันเป็นบล็อกเชนของ Ethereum เมื่อกี้มันเป็นบล็อกเชนของBinance นะครับ เห็นไหม Overview นะครับ เป็น ER20 ER20 เนี่ยเป็นของ Ethereum นะ แล้วก็ Max Supply มีเท่านี้นะครับ สังเกตดูนะ Volume เนี่ยเยอะก่อนนะครับ เพราะว่ามันเข้า Binance แน่นอนมันต้องเยอะก่อน แต่มาดูการถือครองนะครับ เห็นไหม การถือครองเท่าไหร่แสนกว่าเองนะครับ แสนกว่าเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนรวยๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะถือครองอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างอีลอน มาร์กเนี่ยจะมีอีลอน มาร์กเนี่ยถือครองด้วย เพราะว่าคนถือครองเนี่ย300,000 กว่า จะไปเปรียบเทียบกับ SafeMoon เนี่ยไม่ได้เลย เห็นไหม เราจะรู้ว่าเหรียญปั่นหรือไม่ปั่นมันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเหรียญปั่นเนี่ยจะมีคนถือครองน้อย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนรวยนะครับ คนรวยเขาเนี่ยมาซื้อเก็บเยอะๆ ตุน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 เยอะๆนะครับ สังเกตเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นมีข่าวของการโอน ไปประเทศอินเดีย เห็นไหม แปลว่าอะไรครับ 50% เนี่ยไปอยู่กับคนที่มีตังค์ แต่ว่าตัวที่มันโอนไปประเทศอินเดียเนี่ยมันมีการเป็นการช่วยเหลือจาก เจ้าของ Ethereum นะครับ เพราะว่า 50% มันล็อกไว้กับ ตรงนี้ล็อกไว้กับ ERC20 นั่นก็คือ Ethereum นะ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับ SafeMoon ทำไม SafeMoon เนี่ย มันถือครองเยอะแต่ว่าเหรียญไม่ขึ้น มันจะขึ้นครับ มันจะขึ้นครับ แต่มันใช้เวลานะครับ การตอนนี้กำลังสร้าง wallet กำลังสร้างหลายๆอย่างนะครับ ที่มันเตรียมพร้อมที่จะพุ่งนะครับ ใครที่ซื้อครองหรือซื้อไว้ตอนนี้นะครับ คุณสามารถเก็งกำไร คุณสามารถรวยได้นะครับ 6 เดือน ปีหนึ่ง 2 ปี ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่ผมเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างคนถือครอง นะครับ เห็นไหม คนถือครองตรงนี้ กับระหว่างการโอน เห็นไหม ต่างกันไหม ฟ้ากับเหวเลย 6 ล้านนะครับ 6 ล้านกับ 3 ล้านต่างกันไหม การถือครองเนี่ย 2 ล้านกว่า การโอนเนี่ย 6 ล้านกว่า ฟ้ากับเหวเลย ฉะนั้นรอดูระยะยาวว่าใครจะไปไกลกว่ากันนะครับ ผมโจเซฟฝากไว้เพียงเท่านี้ได้ข้อมูลไม่เข้าใจตรงไหน กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลนะครับ ระหว่าง SafeMoon กับชิบะไปแล้ว นะ วันนี้โจเซฟก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม